สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันกับเกม Ragnarok Origin นะครับ โดยในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเทคนิคในการเล่นเกม Ragnarok Origin กันนะครับ ว่ามีเทคนิคอะไรบ้างที่ทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวละครได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ประหยัดงบประมาณในการพัฒนาตัวละครด้วยนะครับ สำหรับเทคนิคแรกครับก็คือการบริหารเงิน Zeny ของเรานะครับ โดยเงิน Zeny ที่เราได้มาเนี่ยอาจจะนำไปใช้ในการตีบวก หรือว่านำไปใช้ซื้อการ์ดก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าหากนำเงิน Zeny ไปใช้ในการตีบวกก็ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเราตีบวกไปเยอะๆนะครับ เราจะเสียทรัพยากรเยอะนะครับ เนื่องจากว่าการตีบวกเนี่ยมันมีทั้งตีบวกติดก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นครับ หรือว่าตีบวกไม่ติดก็คือเท่าทุนนะครับ แล้วก็มีตีบวกแล้วค่าลดลงเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยอ่อนลงนะครับ ซึ่งจุด checkpoint สำคัญก็คือตอนที่เราตีบวก 6 ได้ครบทั้งหมด 6 ชิ้น ก็คือตัวอาวุธ เสื้อผ้าคลุม รองเท้า แล้วก็ประดับ 2 ชิ้นนะครับ ก็จะปลดล็อก Resonance ขั้นที่1นะครับ ซึ่งจะบวก All Stat 2 หน่วยนั่นเองนะครับ แต่ในช่วงแรกนะครับก่อนจะบวก 6 ได้ทั้งหมด 6 ชิ้นเนี่ยก็อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ 1สำหรับสายฟรีนะครับ ผมก็เลยมีอีกหนึ่งทางเลือกก็คือให้เราใช้รางวัลที่ได้จากการเดิน quest ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Oridecon หรือว่า Elunium เนี่ยในการตีบวกอาวุธ แล้วก็เครื่องประดับให้ขึ้นบวก 3 ก่อนนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือให้เราใช้ Elunium ไปตีพวกเสื้อผ้าคลุมรองเท้าให้ขึ้นบวก 3 นะครับ หลังจากนั้นข้อที่3นะครับก็ไปตีอาวุธให้ขึ้นบวก 6 ให้ได้นะครับ เพราะว่าอาวุธระดับสีม่วงตอนเลเวล 50 บางชนิดเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติพิเศษจากการตีบวก 6 นะครับ ก็เลยให้ตีอาวุธให้ขึ้นบวก 6 ก่อนนะครับ หลังจากนั้นข้อที่ 4 ก็คือให้เราเอาเงินเนี่ยไปซื้อการ์ดนะครับ เพราะว่าการ์ดเนี่ยจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นแน่นอน ในขณะที่การตีบวกต่อไปเนี่ยมันอาจจะมีทั้งตีบวกติดก็คือตัวละครเราก็เก่งขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดตีบวกไม่ติดตัวละครของเราก็จะเก่งเท่าเดิมครับ แล้วก็ถ้าเกิดตีบวกแล้วมันค่าลดลงเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยอ่อนลงนะครับ ซึ่งการ์ดที่แนะนำให้ซื้อนะครับก็จะเป็นการ์ดในส่วนของอาวุธ แล้วก็การ์ดในส่วนของเครื่องประดับนะครับ การ์ดในส่วนอาวุธที่แนะนำให้ซื้อก็จะเป็นการ์ดตีเผ่าหรือตีธาตุครับ อย่างเช่นการ์ดแมนดาโกล่าที่จะตี monster ธาตุลมแรงขึ้นนะครับ ส่วนการ์ดเครื่องประดับเนี่ยก็เน้นไปที่การ์ดที่บวกพลังโจมตีนะครับ อย่างเช่นการ์ดทาโร่เนี่ยครับ ซึ่งเป็นการ์ดระดับสีเขียวซึ่งดีมากเลยนะครับ พอนำไป Awaken เนี่ยมันบวกค่า Attack แล้วก็ Magic Attack เยอะมากเลยนะครับ หรือว่าการ์ดที่ Auto Cast Skill ต่างๆ อย่างเช่นการ์ดบอลกันที่ Auto Cast Skill Bash ครับ เหมาะกับ Lord Knight สายตีเร็วนะครับ หรือการ์ด Stem Worm นะครับที่ Auto Cast Skill Sonic Knife หรือว่า Red Cut นะครับ ซึ่งเหมาะกับ Assassin สายมีดคู่นั่นเองนะครับ หรือการ์ด Orc Archer นะครับที่เหมาะกับ Sniper สาย ADL นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ถ้าเกิดเราตีอาวุธบวก 6 ได้แล้วนะครับ เราก็เอาเงิน Zeny ที่เหลือเนี่ยมาซื้อการ์ดดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตีบวกต่อไปเนี่ยมันจะเสี่ยงงบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะมันจะมีทั้งตีไม่ติด ตีแล้วบวกลดลง หรือว่าตีแล้วของเสียหายนะครับ แล้วพอการ์ดเราเริ่มครบแล้วครับ เราก็ค่อยมาตีอาวุธให้ขึ้นบวก 10 นะครับ เพราะว่าอาวุธเลเวลสูงนะครับ ตอนที่ตีบวก 10 ได้เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษด้วยนะครับ ต่อมาเรื่องที่ 2 ก็คือการเก็บ Freya's Blessing ไว้ใช้ในตอนช่วงเวลาที่สำคัญนะครับ โดย Freya's Blessing ก็คือระยะเวลาที่เราสามารถเปิดปิดได้เพื่อหาของ drop จาก monster นะครับ โดยที่เราไม่ได้รับ EXP นะครับ โดย Freya's Blessing เราสามารถเก็บได้สูงสุด 210 นาทีนะครับ และใน 1 วันนี้เราสามารถหา Freya's Blessing ได้สูงสุด 30 นาทีนะครับ โดยการทำ Activity ด้านล่างให้ครบ 100 แต้มนะครับ เราก็จะได้ Freya's Blessing มาจำนวน 30 นาทีในวันนั้นนะครับ ซึ่งเทคนิคที่จะบอกก็คือให้เราเก็บ Freya's Blessing เนี่ยไว้ใช้ในช่วงเวลาที่สำคัญนะครับ ซึ่งสมมุติว่าเราเล่นตั้งแต่วันแรกๆนะครับ เราสามารถเปิด Freya's Blessing ได้ตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไปฟาร์มแมนดาโกล่าโอเคการ์ดแมนดาโกล่ามันดีนะครับ มันสามารถตี monster ธาตุลมแรงขึ้น แล้วก็มี drop เครื่องประดับเลเวล25 ด้วยนะครับ ทั้งสายกายภาพแล้วก็สายเวทเลย แต่ว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันเอาไว้ craft ของระดับเลเวลต่ำๆหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเก็บไว้มาฟาร์มในช่วงเลเวลประมาณ 50 นะครับ อย่างเช่นตัว Marine Sphere เนี่ย ตัวการ์ดก็เป็นการ์ดราคาดีเช่นกันนะครับ แล้วก็ drop Silver Ring ด้วย ซึ่งเหมาะกับสายโจมตีกายภาพนะครับ แล้วก็ตัว Marine Sphere เนี่ยมี drop วัตถุดิบที่สามารถนำไป craft ของระดับสีม่วงได้ด้วย อย่างเช่น Light Ganule เนี่ยที่สามารถนำไป craft ตัวหอก Magic Spear ได้ด้วย หรือ Glass Bead เนี่ยที่สามารถนำไป craft หอก Piercing Spear ได้ ซึ่งเอาไว้ให้ Knight สาย Pierce ใช้งานนะครับ แต่วัตถุดิบก็ใช้น้อยครับ ใช้แค่ 24 ชิ้นก็สามารถ craft ได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถดึงจากตลาดกลางได้ด้วย อีกหนึ่งแนวทางหนึ่งก็เลยแนะนำว่าให้เรามาใช้ตอนใกล้ๆเลเวล70 นะครับ อย่างเช่นเราไปฟาร์มรีเคียมเนี่ย ซึ่งการ์ดก็ราคาดีด้วยครับ เป็นการ์ดที่บวก Attack แล้วก็ติดสถานะ Fear ใส่เป้าหมายได้ด้วยนะครับ รวมถึงจะมี drop Worn Out Page นะครับ ซึ่งสามารถนำไป craft อาวุธเลเวล70 ได้นะครับ ซึ่งตอนเลเวล70 เนี่ยเราใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นไหมครับว่าต้องใช้ 160 ชิ้นเลยนะครับในการ craft ของ 1 ชิ้นนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งก็คือ Orc Archer นะครับ ซึ่งการ์ดก็ราคาดีด้วยเป็นการ์ดที่เหมาะกับ sniper สาย ADL นะครับ ตัวประดับก็ใช้งานได้สำหรับสายเวทนะครับ แล้วก็จะ drop วัตถุดิบ HoN ด้วย ซึ่ง HoN เนี่ยสามารถนำไป craft เป็นอาวุธต่างๆ ได้ อย่างเช่นหอกคาโดของ Knight สายหอกนะครับ ดังนั้นก็เลยแนะนำว่าให้มาเปิด Freya's Blessing ในช่วงที่เลเวลใกล้ๆ 70 แล้วจะดีกว่านะครับ ซึ่งตอน 70 เนี่ยเป็นช่วงสำคัญที่ตัวละครเราจะเก่งแบบก้าวกระโดด จากการที่เราเป็น high class แล้วก็ได้ใช้อาวุธตอนเลเวล 70 นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับการเปิด Freya's Blessing เนี่ยมันยังมีผลต่อการันตี drop การ์ดด้วยนะครับ เพราะว่าในเวอร์ชัน2.0 เนี่ยมันมีการ์ด drop process ที่มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นเรื่อยๆ ตามที่เราฆ่า monster ได้จำนวนมากขึ้นนะครับ แต่เข้าใจว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตอนที่เราเปิด Battle Time หรือว่าเปิด Freya's Blessing เท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราควรเปิด Freya's Blessing ตอนเลเวลสูงๆ เพราะว่าเราจะได้มาเก็บเปอร์เซ็นต์การ์ด drop การันตีจาก monster เลเวลสูงที่เราจำเป็นต้องใช้การ์ดเหล่านั้นนะครับ อย่างที่เห็นในหน้าจอตอนนี้ก็จะเป็นการ drop การ์ด Orc Archer ที่เป็นการันตีนั่นเองนะครับ และด้วย Freya's Blessing ครับมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ drop การ์ดการันตีนะครับ นอกจากเราจะฟาร์ม monster เวลสูงแล้วเราก็ควรฟาร์มกับ monster ที่ drop การ์ดระดับสีม่วงครับ อย่างเช่นการ์ด Scale Walker หรือว่าการ์ด Hydra ครับซึ่ง 2 ใบนี้จะนิยมมาก เพราะว่าการ์ด Scale Walker จะเอาไว้ตี monster ขนาดกลางแรงขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่ monster ในเกม Ragnarok Origin เนี่ยจะเป็น monster ขนาดกลางนะครับ ส่วนการ์ด Hydra ก็เอาไว้ตี monster กึ่งมนุษย์หรือว่าเอาไว้ PVP หรือ Guild War นะครับ ซึ่งมันจะเอาไว้ตีผู้เล่นด้วยกันเนี่ยแรงขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเทคนิคที่ 3 ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเฟืองนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวระบบเฟืองเนี่ยหรือ Verus Core นะครับมันจะปลดล็อกตอนที่ตัวละครมี base level 55 ขึ้นไปนะครับ โดยเทคนิคนี้ก็จะมาบอกว่าในตอนที่เรายังไม่ได้เป็น High Class นะครับอย่าเพิ่งรีบผสมเฟืองหรือว่าอย่าเพิ่งกดรับเฟืองจากกิจกรรมใดๆ เพราะว่าตอนที่เรายังไม่ได้เป็น High Class นะครับมันจะยังไม่มี skill ที่สำคัญนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมายกตัวอย่างของ Hunter กับ Sniper กันนะครับ เมื่อเราทำการผสมเฟืองตอนที่เป็น Hunter ครับ เราจะได้ Advanced Skill ตามด้านซ้ายนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดเรารอไป Sniper ก่อนแล้วค่อยผสมเฟืองนะครับ เราจะได้ Advanced Skill ตามด้านขวานะครับ ซึ่งจะมีสกิลเพิ่มเติมมาตามในกรอบสีแดงนะครับ อย่าง Sharpshooter Arrow เนี่ยก็จะเป็นเฟืองที่เพิ่ม damage จากการใช้ลูกธนูนะครับ หรือเฟืองสกิล Automatic Explosion Device นะครับก็จะเป็นการลด cooldown ของสกิล Trap นะครับ แล้วก็เฟือง Steel Arrow ครับที่จะเพิ่ม damage จากการใช้สกิล Sharp Shooting นะครับ ซึ่งสมมติว่าถ้าเกิดเราเล่นสาย Sharp Shooting นะครับ แล้วเรารีบผสมเฟืองตอนที่เราเป็น Hunter นะครับ เราก็จะไม่ได้เฟืองสกิล Steel Arrow ที่เสริม damage ของสกิล Sharp Shooting นั่นเองนะครับ แต่ทางนี้ก็แล้วแต่สายการเล่นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณเล่นเป็น sniper สายนก เราก็ผสมเฟืองตอนเป็น Hunter ได้เลย เพราะว่าตอนเป็น sniper ก็ไม่ได้มีเฟืองที่เสริมประสิทธิภาพของสกิลนกเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นในข้อที่ 3 ก็เลยมาแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบกดรับเฟืองหรือว่าไปกดกาชาสุ่มเฟืองตอนที่เรายังไม่ได้เป็น high class นะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้สกิลที่สำคัญตอนที่เป็น high class นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น quest รายวันอย่างเช่นพวกการล่าบอส MVP หรือว่าการไปช่วยเดรูชีซึ่งมันจะได้เฟืองเนี่ยเราก็ทำตามปกติได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกวันอยู่แล้วนะครับ และสำหรับใครที่เป็นสายเติมนะครับไอตัวแคปซูลสุ่มเฟืองเนี่ยมันสามารถเติมเงินมาซื้อได้ครับ ก็สามารถเติมแล้วก็ซื้อมาเก็บไว้ก่อนได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบกดใช้นะครับ เพราะว่าเราจะเก็บไว้ใช้ตอนที่เราเป็น high class แล้วนะครับ ต่อมาเรื่องที่ 4 ก็คือการใช้ประโยชน์จาก quest guild นะครับ โดย quest guild เราสามารถทำได้สัปดาห์ละ 30 quest นะครับ ซึ่งเราก็สามารถมารับ quest ได้ในปราสาทกิลด์ครับ หรือว่ากดที่อีเวนต์ก็ได้นะครับ แล้วก็กดไปที่ guild quest ครับ มันจะพาเรามาที่ปราสาทนี้นะครับ อย่าลืมว่าเราต้องมีกิลด์ก่อนด้วยนะครับ พอกดเข้ามาครับ มันจะเข้ามาคุยกับ NPC คนนี้นะครับ ซึ่งพอเรากด accept guild quest ไปนะครับ เราก็จะดำเนินการทำ quest guild โดยที่ระบบเนี่ยจะ auto พาไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นการทำความสะอาดในบ้านกิลด์นะครับ ซึ่ง quest เหล่านี้มันไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะครับ แต่จะมี1 quest ที่เราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ก็คือ quest ตี monster นะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest guild ที่ให้ไปตีมาดุกที่สฟิงค์ชั้นที่2นะครับ ซึ่งที่สฟิงค์ชั้นที่2เนี่ยก็จะมีบอสฟาโรอยู่ด้วยนะครับ โดยเทคนิคก็คือเราสามารถไปล่าบอสฟาโรได้โดยการกด warp จาก quest guild นั่นเองนะครับ เราไม่ต้องเดินไปเองเพราะว่าบอสฟาโรเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างไกลนะครับ มันจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางค่อนข้างนานนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูสถานการณ์จริงครับ อย่างตอนนี้นะครับบอสฟาโรเกิดแล้วนะครับ ซึ่งผมอยู่ที่เมืองมอลล็อกอยู่เลยนะครับ ผมก็สามารถกด quest guild เนี่ยจิ้มไป1ทีครับ มันก็จะ warp เราไปที่สฟิงค์ชั้นที่ 2 เลยทันทีนะครับ แต่ว่าตอนที่ไปถึงแผนที่แล้วเนี่ย เรารีบเดินออกหรือว่ากด Fly Wing ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะ auto ตี monster ที่เป็นตัว quest ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเสร็จ quest เนี่ย มันก็จะไม่มี quest ให้เราสามารถ warp กลับมาที่นี่ได้นะครับ ต่อมาเทคนิคที่ 5 ครับก็คือเทคนิคการลงดันต้นไม้นะครับ หรือว่า Battle of Yggdrasil นะครับ โดยดันต้นไม้เนี่ยครับเราสามารถลงได้สัปดาห์ละ 2 ครั้งนะครับ เทคนิคแรกก็คือให้ลงดันต้นไม้ตอนใกล้จะ reset สัปดาห์นะครับ ซึ่งปกติก็คือทุกวันจันทร์นะครับ โดยปกติลงได้สัปดาห์ละ 2 ครั้งก็แปลว่าเราจะลงในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นั่นเองนะครับสาเหตุที่ต้องให้ลงสุดสัปดาห์เพราะว่าเราจะได้มีระยะเวลาในการปั้นตัวละครของเราให้เก่งที่สุดก่อนนะครับ แล้วค่อยมาลงดันต้นไม้นะครับ เราจะได้ผ่านจำนวนชั้นได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับ ยิ่งเราสามารถผ่านได้จำนวนชั้นเยอะก็จะยิ่งได้ของรางวัลแล้วก็ EP เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาเทคนิคที่ 2 ก็คือให้เราลงดันต้นไม้ในระดับที่สูงที่สุดนะครับ โดยดันต้นไม้เนี่ยจะมีหลายระดับอย่างเช่นช่วงระดับเลเวล 50-59 60-69 หรือว่า 70-79 นะครับ ซึ่งตอนที่เราลงระดับสูงขึ้นครับโอเคแหละครับเราจะเจอ monster ที่โหดขึ้น แต่ถ้าเกิดเราผ่านจำนวนชั้นที่อาจจะน้อยกว่าไม่ได้มากนะครับ เราจะได้ EXP ที่เยอะกว่านะครับ อย่างเช่นน้อยผมทดสอบในหน้าจอนะครับ เป็นดันต้นไม้ตอนเลเวล70 นะครับ ผมผ่านไป 20 wave จะได้ EXP มาทั้งหมด 2.6 ล้านนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมาลองลงดันระดับเลเวล 80 กันบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เอาให้ผ่านทั้งหมด 20 wave เหมือนกันนะครับ มาดู EXP กันนะครับว่าได้เท่าไหร่นะฮะ ก็ปรากฏว่าถ้าผ่าน 20 wave ตอนดัน 80 เนี่ยจะได้ EXP เพิ่มขึ้นมาเป็น3ล้าน1แสนเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดตัวละครเราเนี่ยใกล้จะอัพเลเวลไปที่เลเวล 60 70 หรือ 80 นะครับ แล้วตัวละครของเราค่อนข้างเก่งเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปลงในระดับที่สูงขึ้นเราจะได้ EXP เยอะกว่านะครับ ต่อมาเทคนิคที่ 6 ก็คือการดอง Quest Story หรือว่า Quest Adventure นะครับ ซึ่งการที่เราเดิน Quest เหล่านี้ครับมันจะมีความสัมพันธ์กับเลเวลโลกด้วยนะครับ ถ้าเกิดตัวละครของเรามี base level ที่น้อยกว่าเลเวลโลกเนี่ยก็จะได้ EXP โบนัสจากการเดิน quest เหล่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเลเวลที่เท่ากันหรือว่ามีมากกว่าเนี่ยก็จะไม่ได้รับ EXP โบนัสนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เราไม่ทำ Quest Story หรือ Quest Adventure เนี่ยนะครับ มันเลยทำให้ Base Level ของเราเนี่ยน้อยกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็น้อยกว่าเลเวลโลกนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเก็บ quest หลักไว้ทำทีหลังนะครับ เราจะได้รับ EXP ที่เยอะกว่าคนที่เดิน quest หลักตลอดเวลานะครับ ทั้งนี้นะครับก็มีช่วงเวลาที่ควรเดิน Quest Story หรือว่า Quest Adventure เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก อย่างเช่นช่วงที่1ครับก็คือตอนที่ตัวละครของเราเนี่ยก็จะมี base level 70 แล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่เรามี base level 70เนี่ยครับเราจะสามารถเปลี่ยนอาชีพเป็น High Class ได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์อาวุธเลเวล70 ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งแบบก้าวกระโดดเลยในช่วงนี้นะครับ แต่อันนี้ไม่ได้แปลว่าดอง quest หลักตั้งแต่เวล1เลยนะครับ ให้เราเริ่มดองตอนที่เราเริ่มเปลี่ยนเป็นคลาส2แล้วก็พอนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งจุด checkpoint ที่สามารถเดิน quest หลักได้ก็คือช่วงที่ตัวละครใกล้จะเลเวล 80 นะครับ เพราะว่าเราจะสามารถเปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์ระดับเลเวล 80 ได้ ซึ่งตอน 80 เนี่ยเป็นช่วงของการเปลี่ยนอุปกรณ์กันยกใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าของสวมใส่นะครับ แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดคล้ายๆกับตอนที่เราเปลี่ยนเป็น high class เลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดตัวละครของเราเนี่ยมี base level ใกล้จะ 80 แล้วนะครับ ก็รีบมาเดิน Quest Story กับ Quest Adventure ในตอนนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูครับ อย่างตัวนี้เป็นตัวแชมเปี้ยนนะครับเลเวล 79 โดยเลเวลโลกในตอนนี้ครับที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยอยู่ที่เลเวล 80 นะครับ ซึ่งพอเราเลเวลน้อยกว่าเลเวลโลก1เลเวลเนี่ยก็เลยได้ EXP โบนัสมา 20%นะครับ ซึ่ง 20%นี้ครับก็ทำให้เราได้ EXP โบนัสจากการเดิน Quest Adventure หรือว่า Quest Story นั่นเองนะครับ โดยตอนนี้ตัวผมมี base level 79 นะครับ ซึ่งผมสามารถเลือกได้ว่าผมจะเดิน quest หลักต่อไปเพื่อที่จะรีบดันเลเวลให้ 80 หรือว่าจะดอง Quest Story กับ Quest Adventure ต่อเพื่อที่จะเอา EXP โบนัสเพิ่มขึ้นตอนที่เลเวลโลกอัพนะครับ ดังนั้นจุดหนึ่งที่เราสามารถเดิน quest หลักต่อได้ก็คือตอนที่เลเวลโลกอัพนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเดิมเลยนะครับก็คือตัวแชมเปี้ยนผมเนี่ยเลเวล79 อยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งเลเวลโลกเนี่ยจะอัพในวันที่ 17 เดือน 12 นะครับ ซึ่งผมก็สามารถเลือกที่จะดอง quest หลักแล้วก็ค่อยไปทำ quest ตอนที่เลเวลโลกอัพนะครับ เราก็จะได้รับ EP เพิ่มขึ้นจากการที่เลเวลของตัวละครของเราเนี่ยห่างจากเลเวลโลกเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาเทคนิคที่ 7 ก็คือการดอง quest daily ครับ ก็จะคล้ายๆกับการดอง quest หลักนั่นแหละครับ แต่ว่าอันนี้จะทำก่อนที่เลเวลโลกจะอัพนะครับ อย่างในหน้าจอครับผมอัดคลิปไว้ในวันที่ 26 ตุลาคมครับ แล้วก็เลเวลโลกเนี่ยจะอัพในวันพรุ่งนี้แล้วก็คือวันที่ 27 ตุลาคมนะครับ โดยในวันก่อนหน้าวันที่เลเวลโลกอัพนะครับ เราสามารถที่จะทำ quest รายวันแล้วก็ไม่ส่ง quest ได้นะครับ เพื่อที่เราจะไปส่ง quest ในวันรุ่งขึ้น แล้วก็จะได้รับ EP เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมี quest รายวันมาแนะนำ3 quest ที่เราสามารถทำเสร็จแล้ว แล้วก็ไม่ต้องส่ง quest ในวันนั้นครับ ก็คือ quest เต้นนะครับ พอเราเต้นจนครบเวลาแล้วครับ เราก็ไม่ต้องไปส่ง quest นะครับ ค่อยไปส่งในวันรุ่งขึ้นนะครับ หรือว่า quest ตกปลานะครับที่เราจะไปรับ quest ที่พายอนแล้วก็มาตกปลากันนะครับ พอตกปลาเสร็จเรียบร้อยครบ 60 ตัวแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปส่ง quest นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง quest รายวันก็คือ quest ตี monster ครับหรือว่า Trial of White Wing Guild นะครับ พอเราตี monster จนครบตามจำนวนที่กำหนดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปส่ง quest หรือว่าไม่ต้องตี monster ก็ได้เก็บไว้ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูหลักฐานกันดีกว่าว่าเฮ้ยการที่เราดอง quest แล้วมาส่งในวันรุ่งขึ้นที่เลเวลโลกอัพเนี่ยครับมันได้ EP เพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่า ตอนนี้ผมทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้ว 3 อันที่ให้ดองก็คือ quest เต้น quest ตกปลาแล้วก็ quest ตีมอนนะ ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ส่ง quest แต่ทีนี้ผมเหลือตั๋ว 20 ใบ ผมจะเอามาลง quest รายวันที่เป็นการหลบคอนนะครับ เพื่อดู EP ที่ได้ในวันนี้นะครับ เทียบกับวันพรุ่งนี้ที่เลเวลโลกอัพนะครับว่าแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ ก็ปรากฏว่าที่เราลงไปเนี่ยได้ EP มา 154,980 นะครับ ไม่ต้องไปนับตัวหลังที่เป็น additional blessing นะครับ นับแค่ตัวหน้านะครับ ซึ่ง quest ที่เราทำไปเนี่ยมันใช้ตั๋วแค่ 10 ใบนะครับ ถ้าจะเทียบเป็นตั๋ว 20 ใบก็ต้องเอา EXP ที่ได้มาเนี่ยคูณ 2 ซึ่งก็จะเท่ากับ 39,960 นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น EXP ที่ได้จากการใช้ตั๋ว 20 ใบในวันที่ 26 เดือน 10 นะครับ ทีนี้มาดูวันที่ 27 เดือน 10 กันนะครับ ว่าถ้าเกิดผมส่ง quest ไปแล้วได้ EXP มาเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมลองส่ง quest ตกปลานะครับ จะเห็นว่าได้ EXP มาทั้งหมด 929,879 นะครับ ไม่มี additional blessing นะครับ อันนี้คือได้มาเหนาะๆเลยนะครับ ปรากฏว่าการที่เราดอง quest มาส่งในวันรุ่งขึ้นที่ level up เนี่ยครับ มันได้ EXP เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองไปส่ง quest เต้นนะครับ ที่กลางเมืองพอนเทล่า ก็ได้ 902,000 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลองไปส่ง quest ตีมอนนะครับ ก็ได้ 902,000 เหมือนกันนะครับ ปรากฏว่าได้ EXP เพิ่มขึ้นมาประมาณ 3 เท่าจากที่เราไปส่งเมื่อวานเลยนะครับ ดังนั้นเป็นเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคครับที่เราสามารถทำ quest รายวันให้เสร็จในวันก่อนหน้าโดยที่ไม่ต้องส่งครับ แล้วก็ค่อยมาส่งในวันรุ่งขึ้นที่เลเวลโลกอัพนะครับ ต่อมานะครับเทคนิคที่ 8 ก็จะเป็นการ save warp นะครับอันนี้ขอพูดสั้นๆไม่ได้ยาวมาก ก็คือแนะนำให้ save จุด save ที่เมืองมอลล็อกนะครับเพราะว่าที่เมืองมอลล็อกเนี่ยครับมันจะมีคาฟาที่ใกล้จุดเกิด แล้วก็มีร้านยาที่ใกล้จุดเกิด แล้วก็ใกล้คาฟาด้วยเช่นกันนะครับเป็นจุด save warp ที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันสะดวกทั้งการ warp ไปแผนที่ต่างๆนะครับแล้วก็สะดวกทั้งการซื้อยาก่อนที่จะ warp ไปแผนที่ต่างๆนะครับ แต่ถามว่ามีข้อเสียไหมก็มีนะครับเพราะว่าเวลาที่เราจะไปสฟิงค์หรือว่าไปพีระมิดเนี่ยมันจะต้องผ่านด้านซ้ายของเมืองมอลล็อกซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ที่ map นี้มันก็จะเดินไปครับมันจะไม่ warp คาฟาไปนะครับทีนี้กลับมาพูดถึงเรื่องความสะดวกที่สุดนะครับก็คือผมบอกว่ามอลล็อกสะดวกที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับพอนเทล่าพายอนอิสลูจะเห็นว่าพอนเทล่าเนี่ยจุดเกิดอยู่ด้านล่างซ้ายนะครับคาฟาอยู่ใกล้ๆแต่ว่าร้านยาอยู่ไกลนะครับในส่วนของเมืองพายอนแล้วก็อิสลูนะครับจุดเกิดจะอยู่ไกลจากร้านยาแล้วก็คาฟานะครับ ส่วนที่กิฟเฟนนะครับไม่ไหวนะฮะจุดเกิดอยู่ด้านล่างแต่ร้านยานี่อยู่ด้านบนซ้ายเลยนะครับส่วนอัลเบอร์ตาจุดเกิดจะอยู่ใกล้กับคาฟามากๆเลยแต่ว่าร้านยาจะอยู่ไกลหน่อยนะฮะ ต่อมาเทคนิคที่ 9 จะเป็นการเดินในเขาวงกตหรือว่า Labyrinth Forest นะครับจะเป็นเทคนิคการเดินที่จะเข้าสู่ชั้นที่ 2 ได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องใช้ Fly Wing หรือว่า Teleport นะครับซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเกิดเราขึ้นมาจาก Prontera North Gate แล้วก็จะเข้าสู่ map นี้นะครับเป้าหมายของเราก็คือไปที่ map ด้านบนอันที่ 3 นับจากซ้ายนะครับเพราะว่าเราต้องการไปที่ชั้นที่ 2 นะครับ จากจุดเริ่มต้นเราจะเดินไปทางซ้ายนะครับ พอเข้าสู่ map นี้เราก็จะเดินไปทางขวานะครับดูตามลูกศรที่ผมโชว์ในหน้าจอก็ได้นะครับ แล้วก็จะเดินลงล่างนะครับ จากนั้นก็เดินขึ้นนะครับ แล้วก็เดินเข้าวับลงมาเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือออกด้านซ้ายเพื่อที่จะไปชั้นที่ 2 นะครับ เพียงแค่ 6 step นะครับก็สามารถเข้าไปที่ชั้นที่ 2 ของเขาวงกตนี้ได้แล้วนะครับก็สามารถมาฟาร์ม monster level สูงได้แล้วนะครับอย่างเช่นพวก Swift Mantis หรือว่าหมีม่วงนะครับ และเทคนิคสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือระดับการตีบวกปลอดภัยแล้วก็เทคนิคการใช้หินกันลดนะครับซึ่งโดยปกติระบบการตีบวกของ Ragnarok Origin นะครับจะมี Safe Refinement อยู่นะครับก็คือเมื่อเราตีบวกจนถึงระดับบวก3บวก6หรือบวก9นะครับการตีบวกครั้งต่อไปมันจะไม่ลดระดับอีกต่อไปนะครับซึ่งพอมี Safe Refinement แบบนี้เราก็สามารถใช้หินกันลดได้ในช่วงที่ถึงจุดตีบวกที่สำคัญนะครับโดยจุดสำคัญที่ผมมองว่าควรใช้หินกันลดที่สุดก็คือตอนตีบวก8ขึ้นบวก9นะครับ เพราะว่าตอนที่เราขึ้นบวก9ได้เนี่ยครับมันก็จะถึง Safe Refinement แล้วทำให้การตีบวกครั้งต่อไปเนี่ยมันจะไม่ลดไปที่บวก8อีกแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดตอนที่เราตีบวก8ขึ้นบวก9โดยที่ไม่ได้ใช้หินกันลดนะครับมันอาจจะทำให้เกิดหลุมนรกก็คือตอนที่ตีบวก8ขึ้นบวก9มันดันลดกลายเป็นบวก7แทนนะครับเราก็เลยต้องมานั่งตีขึ้นบวก8ใหม่แล้วก็ตีขึ้นบวก9ใหม่นะครับก็เลยเป็นเทคนิคที่ผมมองว่าเราควรใช้ไอเทมกันลดตอนที่เราตีบวก8ขึ้นบวก9นั่นเองนะครับ โดยไอเทมกันลดจะมีทั้งอาวุธแล้วก็ของสวมใส่นะครับซึ่งสามารถใช้เพชรซื้อได้ใน RO Shop นะครับจะซื้อได้แค่สัปดาห์ละ20ชิ้นนะครับราคาชิ้นละ90เพชรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาตีบวก8ขึ้นบวก9โดยการใช้หินกันลดกันนะครับ อันนี้เป็นการตีบวกครั้งที่1นะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ แต่มันก็จะไม่ลดนะครับ จะตีครั้งต่อไปก็แนะนำว่าให้ซื้อหินกันลดใหม่นะครับ อีก3ก้อนนะครับ ไม่ติดอีกแล้วนะครับ ก็ไปซื้อต่ออีก3ก้อนนะครับ มาดูรอบนี้กันนะครับ ขึ้นบวก9แล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องวุ่นวายในหลุมนรกตอนตีบวก7ขึ้นบวก8หรือว่าตีบวก8ขึ้นบวก9ใหม่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้เดินหน้าต่อครับ โดยการตีบวก9ขึ้นบวก10เพื่อที่จะเอาคุณสมบัติพิเศษจากการตีบวก10อาวุธนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนตีบวก9ขึ้นบวก10ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องตีบวกลดแล้วนะครับ เพราะว่ามันถึง Safe Refinement แล้วนะครับ นอกจากจะต้องใช้หินกันลดตอนที่ตีบวก8ขึ้นบวก9แล้วเนี่ยก็มีช่วงอื่นที่ควรใช้เช่นกันอย่างเช่นตอนตีบวก10ขึ้น11นะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่ใช้หินกันลดแล้วมันตีแล้วลดไปบวก9เนี่ยคุณก็จะเจอหลุมนรกกว่าเดิมเพราะว่าการตีบวก9ขึ้นบวก10เนี่ยมันมีโอกาสติดน้อยมากนั่นเองนะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งก็คือตอนตีบวก11ขึ้น12ครับถ้าบวก12ได้ก็จะถึง Safe Refinement นั่นเองนะครับ แล้วก็มีช่วงอื่นที่ควรใช้หินกันลดอีกก็ดูได้ตามตารางเลยนะครับ นี่ก็เป็น 10 เทคนิคทั้งหมดของเกม Ragnarok Origin ที่ผมมองว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่กด Super Thanks ให้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ